รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราสังเกตเห็นว่าเวลารถเข็นแมลงทอดมาขายเนี่ย
อืม
คนจะไปรุมซื้อเราก็คิดต่อว่ามันน่าจะเกิดจากว่าเขาอยากทานแต่มันหาซื้อได้ไม่สะดวกเราใช้วันละ2 ตัน
โอ้โฮครับ
ในประเทศนะครับแปลว่าตลาดรองรับแน่นอน
อืม
ครับ
สนับสนุนโดย สถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
Ready Planet เมื่อธุรกิจได้เริ่มต้นขึ้น ก้าวต่อไปของธุรกิจในยุค AEC จะเป็นอย่างไร กับโอกาสทางธุรกิจที่ได้เปิดกว้างขึ้น มาร่วมกันค้นหาคำตอบไปด้วยกันกับเรา ธุรกิจพิชิต ASEAN
สวัสดีครับพบกับผมวรพงษ์แจ้งจิตครับ
สวัสดีค่ะ และดิฉันพลอยธลิศราธนวัฒนกุลในรายการธุรกิจพิชิต ASEAN
ธุรกิจพิชิต ASEAN
รายการเดียวค่ะ ที่จะทำให้ธุรกิจของคุณไม่ใช่แค่ประสบความสำเร็จในประเทศไทย แต่ว่าต้องก้าวไกลไปในระดับ ASEAN ด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับน้องพลอยครับนอกจากเราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับเรื่องราวที่มาที่ไปแรงบันดาลใจของการทำธุรกิจนะครับเรายังเชิญกูรูจากประเทศใน ASEAN มาให้คำแนะนำและคำตอบกับทุกคำถามของเจ้าของธุรกิจด้วยครับ
ถูกต้องค่ะ ว่าแต่ว่าวันนี้พี่เอจะพาพลอยไปรู้จักกับธุรกิจอะไรคะ
ก่อนอื่นต้องถามน้องพลอยก่อนครับว่าเคยทานแมลงทอดไหมครับ
อยากทานค่ะ แต่ว่าติดเรื่องสุขอนามัยไม่กล้าทานค่ะพี่เอ
วันนี้ธุรกิจนั้นตอบโจทย์น้องพลอยได้เลยครับเพราะว่าเรื่องราวในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับจะนำพาคุณผู้ชมไปพบกับแมลงทอดที่ยกระดับและมาตรฐานขึ้นมาเป็นแมลงทอดไฮโซครับมีทั้งเรื่องราวของสุขอนามัยความปลอดภัยและมาตรฐานที่สูงระดับโลกเลยทีเดียวครับ
เพราะฉะนั้นช่วง Business Trend ค่ะพลอยจะพาทุกคนไปรู้จักกับเทรนด์การบริโภคแมลงค่ะยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เพราะว่าช่วงท้ายของรายการนะคะ
ใช่ครับ
ยังมีเรื่องราวดีๆ จากสำนักงานกองทุนส่งเสริมความร่วมมือ SME แห่ง ASEAN มาให้ชมกันค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของรายการธุรกิจพิชิต ASEAN
ธุรกิจพิชิต ASEAN เมื่อการบริโภคแมลงเป็นอาหารกำลังกลายเป็นเทรนด์ที่ได้รับความนิยมในหลาย ๆ ประเทศทำให้เขาได้มองเห็นโอกาสในธุรกิจนี้ จึงเริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์แมลงทอดกรอบไฮโซ ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการผลิตจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จึงมั่นใจได้ถึงความสะอาด ปลอดภัย และถูกสุขอนามัยทำให้การบริโภคแมลงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอีกต่อไปค่ะ มาติดตามกันค่ะว่า แมลงทอดไฮโซ จะก้าวเข้าไปพิชิต ASEAN ได้อย่างไร พบกับผู้ที่จะนำพาธุรกิจแมลงทอดก้าวไกลไปสู่ ASEAN กับ คุณฟาง ปณิธาม ตรงสิริ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของและผู้ร่วมก่อตั้งนะครับธุรกิจแมลงทอดไฮโซคุณบดิธานตรงสิริหรือคุณฟางสวัสดีครับ
ครับ
โหต้องบอกว่าเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงมากนะครับทำธุรกิจนี้มานานยังครับ
2 ปีแล้วครับ
2 ปีไม่ใช่คุณฟางคนเดียวก็คือมีหุ้นส่วนกับเพื่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปเริ่มต้นคิดเรื่องราวของการทำธุรกิจแมลงทอดได้ยังไงมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจครับ
ก่อนจะเป็นธุรกิจนี้ครับพวกเราพยายามมองหาไอเดียใหม่ๆอยู่แล้วครับทีนี้เรามี
อืม
mindset อยู่เรามีโจทย์อยู่ว่าเราอยากได้อะไรที่มันใหม่ที่มันสนุก
อืม อืม ครับ
นะครับแล้ววันหนึ่งก็เป็นไอเดียนี้ขึ้นมาก็คือเราสังเกตเห็นว่าเวลารถเข็นแมลงทอดมาขายเนี่ย
อืม
คนจะไปรุมซื้อ
อื
ก็เราก็คิดต่อว่ามันน่าจะเกิดจากว่าเขาอยากทานแต่มันหาซื้อได้ไม่สะดวก
เห็นโอกาสทางธุรกิจตรงนั้น
ใช่ครับ คือก่อนจะเป็นไอเดียนี้ก็เป็นหลาย ๆ อย่าง
อืม
นะครับแต่พอเราลองหาข้อมูลแล้วลองทำเป็นแผนธุรกิจแล้วมันไปไม่ได้เราก็ตกไปแต่ว่าพอเป็นแมลงทอดเนี่ยลองใส่ลูกเล่นอะไรลงไปแล้วลองทำเป็นแผนธุรกิจขึ้นมาเนี่ยมันโอเค
ครับ อืม อ๋อแสดงว่าเราก็ต้องทำ business plan
ใช่ครับ
หรือแผนธุรกิจมาก่อนเริ่มต้นเป็นขั้นเป็นตอนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วดูว่าแผนธุรกิจมันออกมาแล้วมันจะทำได้หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับเราเห็นแล้วว่า1ความสามารถเราทำได้ 2ตัวเลขมันโอเคมันมีกำไรคือขั้นตอนการสำรวจตลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับเป็นจังหวะที่เราไปซื้อวัตถุดิบมาทดลองทำในสูตรที่เราอยากได้แล้วเราก็ไปเห็นร้านค้าที่เขาขายว่าเขาขายปริมาณเยอะแต่เดิมภาพมันติดตาคือถ้าขายแมลงกินได้เนี่ยก็เป็นใบไม้วางมีเป็นกองๆตามตลาด
มีครับ อืม อืม ครับ ครับ อืม อืม ใช่ ถูก ใช่
แต่ร้านที่เขาขายส่งมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันเป็นร้านใหญ่ๆมีห้องเย็นของตัวเองขายทีละตันขายทีละเป็นร้อยๆโล
ๆครับ อ๋อหมายถึงว่าเขานำตัวแมลงวัตถุดิบเนี่ย
ใช่ครับ
มาจากต่างประเทศ
ก็มีครับตรงเนี้ยเป็นจุดประกายก็คือว่าต้องนำเข้าเลยเหรอมันไม่พอขนาดนั้นเลยเหรอแสดงว่ามี demand ใช่
อืม เพราะฉะนั้นความต้องการมันต้องมีไม่งั้นเขาไม่นำเข้ากันมาเป็นตันๆเลยเหรอครับ
ใช่ครับ เราเฉพาะนำเข้าเฉลี่ยเราใช้วันละ2 ตัน
โอ้โฮ
ในประเทศนะครับ
ครับ
แสดงว่าผลิตในประเทศมันได้เยอะกว่านั้นมากๆแปลว่าไม่พอก็แปลว่าตลาดรองรับแน่นอน
ๆอืม ครับ อืมหลังจากนั้นเราดู
ครับ
demand เสร็จแล้วเราไปดูอะไรต่อ
ก็ไปดู process การผลิต
อืม
ว่ามันต้องใช้อะไรยังไงบ้างเพื่อให้ออกมาเป็นโจทย์อย่างที่เราอยากได้นะความสำคัญอันดับแรกก็จะเป็นเรื่องความสะอาดปลอดภัย
ครับ
ในกระบวนการผลิต
ครับ
พอตรงนี้เนี่ยเราทำเป็นแผนออกมาแล้วว่ามันอยู่ในงบที่ทำได้นะครับเราก็ค่อยมาเริ่มทำเรื่องดีไซน์เรื่องการตลาดเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราคิดเองไม่ได้นะครับเรื่องการตลาดเรื่องดีไซน์ต้องเป็นผู้บริโภคช่วยเราคิด
ครับ อืม
ฉะนั้นเราก็ต้องเสี่ยงครั้งแรกเราทำสินค้าออกมาเป็นกระป๋องพลาสติก
ใส่กระป๋องอ๋อครับ
ใช่ แล้วก็ได้ feedback กลับมาว่าขายออกช้าเพราะว่าราคาสูงแต่พอได้
เพราะ
feedback จากร้านค้ากลับมาเนี่ยเราเห็นแล้วว่ากระป๋องไปได้แต่มันจะช้ามาก
ยอดมันไม่ค่อยเดินหน้าเท่าไรอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ เราก็เลยมาหา solution ใหม่ทำยังไงให้มันถูกลงให้มันเล็กให้มันสวยขึ้น
ครับ อืม ครับ
ก็เลยจบที่ซองฟอยล์
พอเห็นซองแบบนี้ครับคุณผู้ชมเหมือนกับซองขาย snack
ครับ
ตามร้านห้างสรรพสินค้าทั่วไป
ใช่
ซึ่งมันก็สามารถจะทำให้หยิบจับง่าย
ใช่ครับ
ซื้อได้ง่ายขึ้น
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับที่ขายตอนนี้
25 บาท
แล้วคิดว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ณวันนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ความต้องการของเราและตอบโจทย์ผู้บริโภคมากน้อยแค่ไหนหรือยัง
ตอนนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ส่วนหนึ่งแล้วก็คือสะอาดปลอดภัยหาซื้อสะดวกขึ้นนะครับแต่ว่าเราก็ยังพยายามทำตรงนี้อยู่เพราะว่าทุกวันนี้ผลิตเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย
ครับ อืม อืม ความต้องการตลาดสูงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับแล้วก็เรายังขยายช่องทางได้ไม่ครอบคลุม
ทำไมคนต้องมาหันบริโภคแมลงทอดไฮโซความแตกต่างจุดเด่นของเราอยู่ตรงไหนครับ
จุดเด่นอยู่ที่มาตรฐานการผลิตนะครับที่สะอาดปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วก็อายุการเก็บที่นานนะครับ
อืม ครับ ครับ ตลาดในประเทศนี่ถือว่าประสบความสำเร็จหรือยังตอนนี้
ตอนนี้เราประสบความสำเร็จในเรื่องการสร้างการรับรู้นะครับให้ผู้บริโภครับรู้ว่ามีสินค้าของเราแต่เรายัง
ครับ อืม
ต้องพัฒนาเรื่องช่องทางการจัดจำหน่ายเพิ่มต้องมีมากกว่านี้นะครับแล้วก็กำลังการผลิตที่เรา
ความสะดวกที่จะถึงมือผู้บริโภคเราวิธีการสื่อสารเราไปถึงผู้บริโภคทำยังไงครับออนไลน์สื่อออฟไลน์หรือว่าไปใช้โซเชียลมีเดียยังไง
ใช่ครับ ตอนเริ่มต้นเราใช้ Facebook อย่างเดียวเลยครับเป็นออนไลน์อย่างเดียว
ครับ ผลตอบรับดีไหมตอนนั้น
ผลตอบรับดีในงบประมาณที่เราใช้ไปครับเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่าผู้บริโภคเนี่ยนอกจากพฤติกรรมคนที่กินแมลงเนี่ยเขาเป็นใครอายุเท่าไหร่อยู่ที่ไหนแต่พอเราใช้
ครับ
Facebook เข้ามาเนี่ยเรารู้เลยว่าเขาอยู่จังหวัดอะไรกันเขาเพศไหนอายุเท่าไหร่ข้อมูลตรงนี้เราค่อยมาออกแบบสื่อชุดต่อไปที่ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นครับ
ครับ ถ้าเรามาทำเป็นแพคเกจจิ้งหีบห่อแบบนี้เหมือนเราต้อง educate ให้ความรู้เขามากขึ้นไหมฮะ
เป็นประเด็นนี้เป็นโอกาสมากกว่าปัญหานะครับเพราะว่าเราทำให้สินค้ามันหาซื้อสะดวกขึ้นนะครับด้วยรูปลักษณ์ด้วยมาตรฐานที่ได้เขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่ามันสะอาดปลอดภัยกว่า
ครับ
เราใช้โอกาสตรงนี้เรามีข้อความในแพคเกจจิ้งมีประโยชน์มีอะไรให้อ่าน
แต่บางคนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากทานแมลงแบบนี้
กลุ่มที่ไม่ทานแมลงเลยนะครับเราก็ทำการสื่อสารอีกแบบหนึ่งเราใช้การสื่อสารในลักษณะที่ว่าให้เขารับรู้ว่าสินค้าเรามีให้รับรู้ว่าประโยชน์จากแมลงเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับให้เข้าใจให้รู้จักแบรนด์เราแต่เราไม่ได้อยากมุ่งหวังจะเปลี่ยนพฤติกรรมเขา
ครับ เขาไม่ซื้อเราก็ไม่ว่าขอให้เขารับรู้ว่าเรามีตัวตนอยู่ก็พอแต่สำหรับกลุ่มที่เขาชอบอยู่แล้วอันนี้น่าจะตอบโจทย์ได้เลย
ใช่ อันนี้มีปัญหาที่สุด
อ้าวทำไมเป็นงั้นนะฮะ
เพราะเราทำไม่ทันขาย <laughs> ช่องทางไม่ครอบคลุมใช่ครับช่องทางไม่ครอบคลุมก็จะมีแต่คอมเมนต์
ปัญหาเชิงบวกไม่เป็นไร
inbox มาก็จะแบบเมื่อไหร่จะมีขายที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
ครับ จนถึงปัจจุบันนี้ปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมามีอะไรที่คิดว่าหนักหนาสาหัสที่สุด
หนักที่สุดก็จะเป็นตอนเริ่มต้นครับก็คือเรื่องเอกสารทางราชการเรื่องอย.
การขออนุญาตใช่ไหม
เรื่องอะไรเพราะว่าเราเป็นรายแรกที่ทำความสับสนมันจะเกิดขึ้นใช้เวลาหน่อยแต่มันก็ผ่านมาหมดแล้วครับก็คือเราศึกษาก่อนว่า requirement มันคืออะไรบ้างเราเตรียมไปให้ครบ
ครับ
แล้วจังหวะที่มันต้องประสานงานกับหน่วยงานอื่นเราก็อาสาทำเองเลย ขี่มอเตอร์ไซค์เองเลยไปเองเลย
วิ่งประสานเอกสารเองเลยเหรอ
ใช่ครับ
เร็วกว่าด้วยสะดวกกว่าด้วย
เสร็จเร็ว
นี่ถือว่าเป็นคำแนะนำคุณผู้ชมได้ไหมถ้าเกิดว่าเขาจะติดต่อราชการลักษณะแบบนี้
ก็ควรจะทำเองให้เยอะที่สุดนะครับไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่า process งานมันถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยถ้ามีเวลาก็ควรทำเองเลยครับ
แล้วคิดจะขยายธุรกิจไปสู่ต่างประเทศมากน้อยแค่ไหนตอนนี้
ก็เรากำลังขึ้นโรงงานแห่งใหม่นะครับเพิ่มกำลังการผลิตอีก10 เท่าเพื่อรองรับการส่งออกเต็มตัว
เราเห็น demand มาละ
มีออเดอร์มาแล้วครับ
มีออเดอร์รอแล้วถ้าประเทศในกลุ่ม ASEAN เรามองประเทศไหนตอนนี้
ก็คงเป็นพม่าต่อไปครับ
พม่าทำไมถึงเป็นพม่า
ครับ เพราะว่าพม่าเพิ่งมีความเปลี่ยนแปลงในประเทศไม่นานมานี้นะครับประชาชนเขาก็อาจจะมีรายได้มีการว่าจ้างงานมีการลงทุนอะไรเพิ่มขึ้นนะครับฉะนั้น
มีกำลังซื้อมากขึ้น
การที่เขาจะเปิดรับสินค้าใหม่ๆตลาดมีครับ
คิดว่าตลาดมี แต่ผมเชื่อครับคุณผู้ชมครับแม้ตลาดจะมีอย่างที่คุณฟางคาดหวังไว้ครับแต่ต้องมีปัญหาแน่นอนครับเรามีกูรูจากประเทศพม่าหรือเมียนมาอยากจะฝากคำถามถึงกูรูพม่าว่าอย่างไรบ้างครับสำหรับการจะเข้าไปเจาะตลาดที่พม่าครับ
ข้อแรกมันจะเป็นเรื่องของการหาคู่ค้าที่พม่านะครับว่าเราควรจะเป็นลักษณะแต่งตั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่า ร่วมหุ้นกันเลย ข้อที่2ก็คือพฤติกรรมของผู้บริโภคที่นู่นนะครับว่ามีความนิยมในการบริโภคแมลงกินได้ขนาดไหนครับข้อสุดท้ายน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษีครับก็คือถ้าเราจะส่งออกไปทางนู้นเนี่ยเรื่องภาษีต่างๆเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถือว่าเป็นคำถามหลักๆเลยนะครับที่จะไปเจาะตลาดในกลุ่มประเทศ ASEAN หรือว่าสหภาพพม่าหรือเมียนมาครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับในช่วงหน้าว่ากูรูจากประเทศสหภาพพม่าหรือเมียนมาจะมีคำตอบให้กับคำถามของคุณฟางแมลงทอดไฮโซอย่างไรบ้างครับ
สนับสนุนโดย ศูนย์ผู้นำธุรกิจเพื่อสังคม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
Ready Planet จากแนวคิดการทำธุรกิจที่สร้างสรรค์และมีนวัตกรรมทำให้ธุรกิจแมลงทอดไฮโซได้รับการตอบรับจากกลุ่มผู้บริโภคแมลงเป็นอย่างดี มาติดตามกันต่อค่ะว่าแมลงทอดไฮโซจะสามารถก้าวเข้าไปพิชิตตลาด ASEAN ได้อย่างไรติดตามรับชมกันค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องพลอยธุรกิจแมลงทอดไฮโซโดนใจไหมครับ
โอ้โดนใจมากเลยค่ะเรียกว่าเปลี่ยนมุมมองการรับประทานแมลงของพลอยไปเลย
มีทั้งเรื่องความสะอาดครับมีเรื่องของสุขอนามัยมีเรื่องของความมีมาตรฐานและความปลอดภัยครับคุณผู้ชมครับเรามาดูกันครับว่าธุรกิจแมลงทอดไฮโซของคุณฟางจะก้าวไกลไปสู่สหภาพเมียนมาได้อย่างไรกับกูรู ASEAN ประเทศเมียนมาครับ
เชิญชมค่ะ
การหาคู่ค้าที่พม่านะครับว่าเราควรจะเป็นลักษณะแต่งตั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่า ร่วมหุ้นกันเลย
ถ้าต้องการจะทำ business matching ก็สามารถติดต่อผ่านทูตพาณิชย์ ที่ย่างกุ้งได้ หรือว่าจะติดต่อไปที่ทาง สภาหอการค้าและอุตสาหกรรม แห่งประเทศเมียนมานะครับ ซึ่งเขาจะมีคลัสเตอร์และกลุ่มครบถ้วน ไม่ว่าจะในภาคของการลงทุนผู้ประกอบการด้านอุตสาหกรรม หรือว่าทางด้านของการค้าการท่องเที่ยวจะมีอยู่ครบนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยการจะเลือกรูปแบบว่า จะตั้ง distributor หรือไม่นะครับ ก็จำเป็นต้องศึกษา โดยผ่านข้อมูลที่ทาง สำนักงานทูตพาณิชย์ของเราเนี่ยนะฮะที่มีประจำอยู่ในเมียนมา กับ 2 ก็คือองค์กรของเมียนมาเอง ก็จะมีกระทรวงพาณิชย์ แล้วในภาคเอกชนก็จะมีสภาหอการค้าและอุตสาหกรรมนะครับ เขามีความใกล้ชิดกับทางประเทศไทย เพราะว่าเรายังมีสภาธุรกิจ ไทยเมียนมาอยู่อีกนะครับ โดยที่ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนั้นทำหน้าที่เป็นเลขาธิการ ก็สามารถที่จะ หาข้อมูลเบื้องต้น หาแนวทางการติดต่อ แล้วก็หลังจากนั้นการตัดสินใจว่าจะเลือกรูปแบบใดเนี่ยมันขึ้นกับความพร้อมและความต้องการของฝ่ายเรา
พฤติกรรมของผู้บริโภคที่นู่นนะครับว่ามีความนิยมในการบริโภคแมลงกินได้ขนาดไหนครับ
ผมเชื่อว่าพวกสินค้าแมลงไฮโซเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นสินค้าที่ค่อนข้างแปลกในการบริโภค ดังนั้นเนี่ยควรที่จะลองไปทดสอบดูก่อน เพราะว่าอย่างกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยหรือกระทรวงการต่างประเทศเองเนี่ยก็จะมีการจัดงานแฟร์ในเรื่องของการจัดไทยฟู้ดอะไรทำนองนี้ 2 ก็คือว่าเวลาที่มี business trip นะของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งเราในส่วนรัฐบาลไทยเนี่ยจัดไปเมียนมาค่อนข้างบ่อย ก็ควรประสานงานและก็ติดตามไปนะครับ หรือว่าถ้าจะให้ทำวิจัยเบื้องต้น ก็สามารถที่จะให้มหาวิทยาลัยเช่นมหาวิทยาลัยย่างกุ้งนะหรือมหาวิทยาลัยมันเดเรมหาวิทยาลัยในเมืองใหญ่ๆเนี่ยทำวิจัยการตลาดให้ ซึ่งจะทำให้เกิดความแน่นอนมากขึ้น เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนจะบริโภคหรือไม่เนี่ยไม่ได้อยู่ว่าเราผลิตอะไรและจะขายอะไรมันอยู่ว่าเขาจะรับประทานอะไรนะครับ อันนั้นเป็นเบื้องต้น ซึ่งผมคิดว่าจะทำให้ มองเห็นตลาดและจับตลาดได้อย่างถูกทิศถูกทาง
ถ้าเราจะส่งออกไปทางนู้นเนี่ยเรื่องภาษีต่างๆเป็นยังไงบ้างครับ
เมียนมานี่เป็น ประเทศสมาชิกของ ASEAN นะครับ แล้วก็หลังจากวันที่ 31 ธันวาคมปีนี้ ภาษี การนำเข้าส่งออกสินค้าจะเป็นศูนย์ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นโอกาสที่ดีของผู้ประกอบการไทยในการที่จะ ค้าขาย คนพม่าเนี่ยชอบสินค้าไทย เรียกว่าแบรนด์สินค้าไทยเนี่ย สูงกว่าแบรนด์สินค้าจีน แล้วก็เชื่อมั่นในมาตรฐานคุณภาพสินค้าไทย โดยเฉพาะ สินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยเป็นพื้นฐานปัจจัย เราค้าขายส่งออกไปพม่าเกือบแสนล้านบาท ก็หวังว่า สินค้าตัวใหม่ก็จะเป็นตัวเพิ่มการส่งออกให้ประเทศไทย แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะ เพราะว่าคนพม่าเนี่ย ก็จะบริโภคหลากหลายและมีความแปลกใหม่ น่าจะเป็นอีก Product หนึ่งที่มีอนาคต
เป็นยังไงบ้างคะพี่เอไปฟังคำแนะนำจากกูรูเมียนมาแล้ว
โอ้โห ถือว่ามั่นใจมากขึ้นเลยนะฮะ
ค่ะ
ฟังแล้วคุณฟางเราพร้อมที่จะพาแมลงทอดไฮโซ ไปสู่สหภาพพม่าหรือเมียนมาครับแต่ไม่ได้มีเพียงแค่กูรูจากเมียนมาใช่ไหมครับ
ค่ะ ต้องค่ะเราต้องไปฟังคำแนะนำจากกูรูไทยของเราบ้างนะคะท่านเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญการทำธุรกิจในประเทศไทยค่ะอาจารย์สุวรรณชัยโลหะวัฒนกุลหรืออาจารย์เสือค่ะ
ใช่ครับ จากสถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ ISMED ครับ
เชิญชมค่ะ
สำหรับแมลงทอดไฮโซนะครับผมว่ามีความน่าสนใจตรงที่ผู้ประกอบการเตรียมความพร้อมต่างๆ เพื่อตอบโจทย์กับผู้บริโภคครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาดความถูกหลักอนามัยมีการเตรียมความพร้อมในที่ต่างๆ ตั้งแต่เพาะเลี้ยงการทำความสะอาดมีคลีนรูมที่คอยดูแลกระบวนการผลิต จนได้รับมาตรฐานสากลต่างๆ นี้ ผมเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบการทำธุรกิจที่ SME ควรติดตามกันเลยครับ สำหรับอุปสรรคและปัญหาของธุรกิจนี้นะครับผมเชื่อว่าคงมีหลายคนที่ยังไม่เคยทดลองทานดู ความสนใจความเข้าใจว่าสะอาดอาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทางผู้ประกอบการต้องให้องค์ความรู้กับผู้บริโภคโดยทั่วไปและที่สำคัญครับผมเชื่อว่ากลุ่มตลาดเป้าหมายมีจำกัด ไม่น่าจะขายได้ทุกที่ในเวลาพร้อมกันณเวลานี้แต่ในอนาคตไม่แน่ครับถ้ามีการให้องค์ความรู้กับผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องและการสร้าง branding ให้เป็นที่จดจำว่าแมลงทอดไฮโซนี้เป็นอาหารเสริมเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์และที่สำคัญมีรสชาติที่อร่อยให้คนทั่วไปได้ลิ้มลองดูจากเริ่มต้นถ้าทำการตลาดแบบเฉพาะจุดและค่อยๆขยาย branding ให้ประสบความสำเร็จหลังจากนั้นค่อยกระจายไปสู่ทุกท้องที่ให้คนได้ทดลองชิมกันน่าจะเป็นหนึ่งเคล็ดลับการทำความสำเร็จของธุรกิจนี้ครับ ที่ ISMED เรามีฝ่ายพัฒนาโอกาสทางธุรกิจครับในฝ่ายนี้เราจะพัฒนาเรื่องต่างๆที่เป็นเรื่องใหม่อย่างเช่นกรณีนี้แมลงทอดไฮโซอาจจะเป็นที่รู้จักเป็นที่ชื่นชอบในบางท้องที่แต่ในระดับประเทศนั้นเราก็ยังต้องขยายโอกาสใหม่ๆให้คนไทยได้รู้จักกันทั่วหน้าแต่ผมว่ามีตลาดอีกตลาดหนึ่งที่น่าสนใจครับจังหวัดที่ติดกับพื้นที่ชายแดนแล้วก็สามารถขยายไปสู่การค้าในประเทศชายแดนได้ด้วยผมเชื่อว่า CLMV เป็นอีกตลาดที่น่าสนใจสำหรับธุรกิจนี้มาลองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองด้วยการติดต่อกับ ISMED ของเราครับ
สนับสนุนโดย สถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
Ready Planet
Crispy.com
เป็นยังไงบ้างครับคุณฟางครับหลังจากฟังคำตอบจากกูรูสหภาพพม่าหรือเมียนมาแล้วยังคงมั่นใจไหมครับว่าเราจะไปพิชิต ASEAN เมียนมา
มั่นใจครับ
เพราะอะไรถึงมั่นใจครับ
ก็ดูจาก requirement แล้วก็สิ่งที่เราต้องศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยไม่ได้ยากเกินไปครับ
ไม่ว่าจะเป็นการหาพันธมิตรหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจใช่ไหมครับหรือแม้แต่ระบบภาษีซึ่งจริงๆแล้วคุณฟางเองก็ต้องไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไปแน่นอน
ไปครับ
ที่สหภาพพม่าหรือเมียนมานะครับครับคุณผู้ชมครับนี่คือแนวทางที่คุณฟางคิดไว้ครับและจะเข้าไปสู่สหภาพพม่าหรือเมียนมาในการพิชิต ASEAN ครับเราจะติดตามความสำเร็จนะครับของแมลงทอดไฮโซในการเข้าไปพิชิต ASEAN สหภาพพม่าหรือเมียนมาวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณฟางมากนะครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ
Business Trend สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพลอยและ Business Trend อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะพลอยจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเทรนด์การบริโภคแมลงกันค่ะ ในปัจจุบันนะคะ การบริโภคแมลงนะคะมีอยู่ในหลาย ๆ ประเทศค่ะ โดยเฉพาะกับประเทศไทยเองเนี่ยมีผู้บริโภคนะคะ นิยมบริโภคแมลงไม่น้อยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มองว่าการบริโภคแมลงเป็นเรื่องแปลกแล้วก็ต้องหยุดคิดนิดนึงแล้วล่ะค่ะ เพราะเมื่อไม่นานมานี้นะคะ องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือว่า FAO นะคะ ได้มีการรายงานว่าในปี 2050 มีการคาดการณ์กันว่าประชากรเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมากถึง 9,000 ล้านคนเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะการบริโภคแมลงเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางออกให้กับมนุษยชาตินะคะ เพื่อให้พ้นจากสภาวะอดอยากแล้วก็ขาดแคลนอาหารนั่นเองค่ะ อีกทั้งยังมีการสนับสนุนให้มีการบริโภคแมลงกันมากขึ้นนะคะ เพราะว่าแมลงเนี่ยนอกจากจะมีไขมันต่ำยังมีโปรตีนแล้วก็ไฟเบอร์สูงอีกด้วยค่ะ จนทำให้รัฐบาลในหลาย ๆ ประเทศนะคะ หันมาให้ความสนใจศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังค่ะ เช่น ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ มีศูนย์กลางการวิจัยการเพาะเลี้ยงแมลงในระดับอุตสาหกรรม ประเทศไทยเองนะคะ ก็มีสถาบันการศึกษา หน่วยงานรัฐ และบริษัทเอกชนนะคะ หันมาส่งเสริมเรื่องการเพาะเลี้ยงแมลงอีกด้วยค่ะ หรือว่าในต่างประเทศเองนะคะ ก็มีผู้ประกอบการหลาย ๆ รายค่ะ ซึ่งมีความพยายามที่จะทำให้การบริโภคแมลงเนี่ยเป็นเรื่องที่ยอมรับได้นะคะ โดยมีการแปรรูปแมลงให้กลายเป็นอาหารที่รับประทานง่าย อย่างเช่นคุกกี้ power bar หรือว่าชิปเป็นต้นค่ะ รวมถึงร้านอาหารบางแห่งในต่างประเทศนะคะ ก็ได้มีแมลงมาเป็นส่วนประกอบของอาหารด้วยนะคะ อย่างเช่นร้าน Well and Good ในนิวยอร์กนะคะ ก็มีมดแล้วก็ตั๊กแตนเป็นส่วนประกอบในอาหารค่ะ หรือว่าจะเป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าร้าน First We Feast ค่ะ มีเบอร์เกอร์จิ้งหรีดไว้เสิร์ฟลูกค้าอีกด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยยังหันมาบริโภคแมลงเลยค่ะ ไม่แน่นะคะ ในอนาคตเนี่ยแมลงอาจจะกลายเป็นอาหารหลักของมนุษย์ก็ได้ค่ะ รวมถึงสามารถสร้างรายได้มหาศาลให้กับใครอีกหลายๆคนได้เลยค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Business Trend ในวันนี้นะคะ กลับมาอัปเดตเทรนด์ Business กับพลอยได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วครับน้องพลอยครับกับธุรกิจพิชิต ASEAN
ใช่ค่ะ แต่ว่าช่วงท้ายของรายการนะคะ ยังมีข้อมูลดีๆ จากสำนักงานกองทุนส่งเสริมความร่วมมือ SME แห่ง ASEAN มาให้ชมกันค่ะ
คุณผู้ชมครับกลับมาพบรายการของเราได้ใหม่ครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ 10:30 น.ถึง 11 น.ทาง Modern Nine TV ครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการธุรกิจพิชิต ASEAN
ธุรกิจพิชิต ASEAN
สำนักงานกองทุนส่งเสริมความร่วมมือ SME แห่ง ASEAN กองทุนที่ส่งเสริมผู้ประกอบการให้มีอาชีพและรายได้ที่มั่นคง ข่าวดีค่ะสำหรับท่านที่สนใจแฟรนไชส์ใจแอนลูกชิ้นปลาระเบิดเถิดเทิง กองทุนจะสนับสนุนส่วนลดค่าสมัครแฟรนไชส์ใจแอนลูกชิ้นปลาระเบิดเถิดเทิง ท่านที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 0863373729 หรือ 0870719895
หนักที่สุดก็จะเป็นตอนเริ่มต้นครับก็คือเรื่องเอกสารทางราชการเรื่องอย.
อืม การขออนุญาต
เรื่องอะไรเพราะว่าเราเป็นรายแรกที่ทำยิ่งเฉพาะถ้าเป็นสินค้าที่มันไม่เคยมีมาก่อนเนี่ยมันไม่มีอะไรให้อ้างอิง
อืม ครับ
มันก็จะใช้เวลานานขึ้นกว่าปกติครับเราก็พยายามอะไรที่เราตามเองได้เราก็ไปตามเองก็คือเราศึกษาก่อนว่า
อืม
requirement มันคืออะไรบ้างเราเตรียมไปให้ครบ
อืม ครับ
แล้วจังหวะที่มันต้องประสานงานกับหน่วยงานอื่นเราก็อาสาทำเองเลย